มันเป็นได้ไงน่าเอ็นดู
ทำไมถึงไม่หึงเขาคือรู้ว่าเขาแบบคงคงไม่ไปไหนหรอกใช่ไหม
<chuckles> เขาไปเขาไปไหนไม่ทันเขาเจอช้างไง ไปไหนไม่ได้ <laughs>
<laughs> ช้างเธอ
พี่เต๋อเขาเป็นลุงแบบลุงจริงๆอ่ะพี่หนุ่มลุงจริงๆ
อืม
คือแบบหนูหนูก็จะเรียกเขาลุงแล้วทุกคนก็จะงงว่าอะไรมาเรียกลุงแล้วพอเขามารู้จักพี่เต๋อเขาก็จะเดินมาบอกว่าเออเข้าใจแล้วลุงจริง
อืม เขาจะทำอะไรแบบช้าๆดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แต่พี่ว่าเขาเป็นคนน่ารักนะเต๋ออะ
น่ารักมาก
ใช่ไหมถ้าไม่น่ารักพี่ว่าใหม่คบเขาได้ไงจริงๆ
น่ารัก ใช่เป็นคนน่ารักมาก
อืม เสมอต้นเสมอปลาย
ๆเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกเลยค่ะจนถึงวันเนี้ยก็เหมือนเดิม
เขาไม่เคยแบบ ไปแบบแบบนี้เลยทำไมแบบเกินไปนะหรือแบบเขาทำไปนะหรือไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยแบบมาก้าวก่าย
ทะเลาะกันบ้างไหม
มีงอนค่ะ
อย่างเช่น
ความเป็นผู้ชายมั้งคะที่แบบ